อ่าสำหรับโจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะอ่าอยากสอบถามว่าในช่วงแรกก่อนก่อตั้งบริษัท มีปัญหาด้านใด สิ่งแวดล้อมหรือปัจจัยใดที่ทำให้เกิดปัญหา แนวทางแก้ไขและตัดสินใจเป็นอย่างไรคะ
ค่ะเอ่อรัฐบาลไม่มีเงินสนับสนุนโครงการต่อนะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมหรือปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหาก็คือว่าทุกคนคิดว่าอินเทอร์เน็ตจะต้องฟรี แล้วแนวทางแก้ไขปัญหาและตัดสินใจอย่างไรก็คือย้ายบริษัทออกมาหาห้องเช่าเล็กๆข้างนอกเพื่อเปิดบริษัทใหม่ค่ะ
ค่ะ ไปที่คำถามข้อที่สองนะคะ หลังก่อตั้งบริษัทปัญหาใหญ่ปัญหาแรกคืออะไร ผู้บริหารมีวิธีคิดและกระบวนการตัดสินใจอย่างไรคะ และท้ายที่สุดคือมีการตัดสินใจอย่างไร
ค่ะก็เออหลังจากเอ่อปัญหาแรกนะคะก็คือเกิดวิกฤตฟองสบู่
ค่ะ
เอ่อเงินที่ผู้ลงทุนให้มาเนี่ยใช้ใกล้จะหมดแล้ว และผู้ลงทุนก็จะไม่ลงทุนต่อนะคะ ผู้บริหารก็คือเปลี่ยน ซี โอ โอ ใหม่นะคะ แล้วก็นำพาทุกคนกลับเข้าไปสู่ value value เดิมของ Alibaba ก็คือช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี จีน สุดท้ายมีการตัดสินใจที่ว่าตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออก แล้วก็เอ่อเปิดคอร์ส Train Mindset ให้กับพนักงานในหัวข้อที่ว่า หนึ่งร้อย ปีอาลีนะคะ แล้วก็ขอเงินจาก เอส เอ็ม อี มาใช้ แล้วก็สุดท้ายก็คือขยายแผนกเซลล์
สำหรับโจทย์ข้อที่สาม เมื่อถูกบริษัทสัญชาติอเมริกันอย่าง eBay เข้าแข่งขันในประเทศจีน บริษัทมีกระบวนการตัดสินใจและตัดสินใจอย่างไร ผลที่ได้รับคืออะไรคะ
เอ่อณตอนนั้นนะครับ Alibaba เลือกที่จะเข้าใจในส่วนของผู้บริโภคที่เป็นคนจีนให้ได้มากที่สุด แล้วก็ช่วยเหลือ อ่ารายเล็กให้ได้มากที่สุด สิ่งที่เขาทำก็คืออย่างแรกเลยก็คือเขาเอา nature ของคนจีนเนี่ยที่ในรูปร่างหน้าตาของเว็บไซต์ที่ปกติแล้วเนี่ย เขาจะชอบที่ตัวหนังสือเยอะๆใช่ไหมฮะแต่พอ eBay เข้ามา eBay เลือกที่จะทำ one for all ก็คือ one design for all ของ country ทั้งหมดในทั่วโลกเนี่ยเขาใช้เป็นแบบ clean clean แบบมินิมอลแต่ว่าคนจีนในณเวลานั้นเนี่ยซึ่งเขาไม่ได้ชอบแบบนั้นแล้วก็เขา ไม่เข้าใจในวิธีการใช้แพลตฟอร์มแบบนั้นก็กลายเป็นว่าเอ่อ Alibaba เนี่ยเลือกที่จะใช้รูปแบบดั้งเดิมของเว็บไซต์จีนที่แบบตัวหนังสือเยอะมากอะไรมากนั่นคือการเข้าใจอ่า consumer ที่แท้จริงของเขานะครับอันที่สองคือสิ่งที่เขาทำก็คือเขาไม่ได้มีกำแพงหรือว่าไม่ได้มีอ่า ค่าธรรมเนียมที่สูงเพื่อที่ว่า สู้กับ eBay eBay เนี่ย ด้วยความที่ว่าเขาเป็นแบรนด์ที่ใหญ่แล้วแล้วเขาคิดว่าเขา โตแล้วเขาก็เลยเลือกที่จะเข้ามาในรูปแบบของมีค่าธรรมเนียมและค่าธรรมเนียมเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงจึงทำให้สินค้าของเขาเนี่ยใน ในสินค้าที่ขายอยู่บน eBay บางอย่างเนี่ยแพงกว่าแพงกว่าการซื้อข้างนอกด้วยซ้ำแต่ Alibaba ก็คือใช้วิธีการก็คือไม่ได้เก็บค่าธรรมเนียมอะไรมากมายแล้วก็ไม่ได้หรือบางอย่างไม่ได้เก็บค่าธรรมเนียมเลยจึงทำให้ลูกค้าเนี่ยหันกลับมาใช้ Alibaba มากกว่าเพราะว่าการที่เข้าไปแล้วเจอสินค้าที่ถูกกว่าทั้งถูกกว่าข้างนอกที่ซื้อออฟไลน์แล้วก็ถูกกว่าใน eBay จึงทำให้ลูกค้าเนี่ยหันมาใช้แพลตฟอร์ม Alibaba เยอะขึ้น สิ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เขาทำก็คือการที่เขาไม่กีดกั้นในเรื่องของการที่คนซื้อและคนขายที่ตัวเล็กเหมือนกันเนี่ยสามารถ connect กันด้วยตัวเองได้คือระบบของ eBay เนี่ยเขากังวลนะครับที่จะไม่ให้ ผู้ขายและผู้ซื้อมาเจอกันหรือคุยกันได้อย่างปกติแต่ Alibaba ทำแพลตฟอร์มมาแล้วแถมยังสนับสนุนให้เขาคุยกันเองด้วยซ้ำโดยที่ไม่ได้กังวลหรือกลัวเลยว่า ลูกผู้ค้ากับผู้ขายเนี่ยจะไปดีลกันต่อที่นอกแพลตฟอร์มอันนั้นคือสิ่งที่ทำให้เขาได้รับชัยชนะในเวลาต่อมาหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ eBay เข้ามาในเมืองจีนเวลาประมาณห้าปีเนี่ยก็ต้องขายบริษัททิ้งไปเพราะว่าผู้ใช้งานเนี่ยแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นของ Alibaba ส่วน eBay เนี่ยเหลือจำนวนผู้ใช้งานแค่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ
สำหรับโจทย์ข้อ สี่ นะคะ เมื่อเกิดโรคระบาดบริษัทมีการตัดสินใจอย่างไร ผลเป็นอย่างไร อะไรเป็นปัจจัยสำคัญต่อความสำเร็จและ ล้มเหลวคะ
ค่ะก็บริษัทมีการตัดสินใจอย่างไรนะคะ คือหลังจากที่รัฐบาลสั่งให้ทุกคนกักตัวอยู่ที่บ้าน เอ่อบริษัทก็รีบเขียนซอฟต์แวร์ call center ให้พนักงานใช้เอ่อ work from home ได้ค่ะ ในวันต่อมาเลย ผลเป็นอย่างไรก็คือสามารถทำงานรับออเดอร์ลูกค้าต่อไปได้อย่างราบรื่น แล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนั้นไปได้ ส่วนอะไรที่เป็นปัจจัยสำคัญต่อความสำเร็จและความล้มเหลวก็คือ ความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจจริง แล้วก็ความเป็น professional ของพนักงานทุกคนที่มีต่อองค์กรค่ะ
ข้อ ห้า หลักการและวิธีการในการรับมือวิกฤตต่างๆ คืออะไร
ค่ะก็มีด้วยกันทั้งหมดหกข้อนะคะ ข้อแรกก็คือเราใช้หลัก win-win ก็คือตอนนั้นน่ะทาง Alibaba เนี่ยไม่มีเงินลงทุนแล้วเขาก็เลยใช้หลักว่าเขาขอเงินจาก Growth Supplier เพื่อทำให้ธุรกิจเนี่ยไปต่อได้ทั้งรายเล็กแล้วก็ตัวเขาเองค่ะ ส่วนข้อสองนะคะเขาก็มองถึงความปลอดภัยของพนักงานเป็นที่สุด ในปี สองพันสาม ตอนเกิดโรคระบาดซาร์เนี่ยเขาก็ให้พนักงานกลับบ้านแล้วก็เพราะว่าร้านทั้งประเทศก็ต้องปิด แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ให้คนของเขาเนี่ยเอาคอมพิวเตอร์กลับบ้านเพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารกับลูกค้าได้ แล้วก็ข้อสามก็คือเขาก็ไม่รีรอที่จะตัดสินใจในการทำเรื่องยากเช่นการพัฒนาระบบ Alipay ขึ้นค่ะ
ข้อ สี่ นะคะ ใช้หลักความเที่ยงตรงเมื่อมีการเกิดการฉ้อฉลภายในบริษัทเกิดขึ้น เขาก็จัดการที่จะแจ้งออกสื่อ ข้อ ห้า นะคะ คือมองหาโอกาสท่ามกลางวิกฤต ก็คือแจ็คหม่ามีการสร้างเถาเป่าขึ้นมานะคะ เพื่อต่อสู้กับ eBay สุดท้ายแจ็คหม่าก็ชนะค่ะ แล้วก็หลักที่สำคัญที่สุดนะคะ คิดว่าเป็นการที่ มีมีเป้าหมายแล้วก็พันธพันธกิจร่วมกัน เนื่องจากตอนแรกที่อาลีบาบาถูกก่อสร้างขึ้นมาค่ะ มันเป็นเหมือนความฝัน แล้วก็เป็นศรัทธาจากแจ็คหม่าว่าสิ่งเนี้ยมันจะเปลี่ยนโลกได้ สุดท้ายพอเขามีเป้าหมายแล้วก็ความศรัทธาเดียวกันนะคะ ต่อให้เจอวิกฤตอะไรคือเขาก็จะสามารถผ่านมันไปได้ด้วยกันนะคะ
ก็ Alibaba ต้องการต้องการสร้างความยั่งยืนอย่างไรเพราะอะไร การตัดสินใจใดที่ส่งผลนะครับ
โดยผมก็จะแบ่งเป็น สี่ ส่วนหลักๆนะครับ จะเป็นเรื่องของพนักงาน เอส เอ็ม อี Partner อ่า Growth Mindset ที่ปลูกฝังให้กับคนรุ่นใหม่ แล้วก็จะเป็นเรื่องของ Green Supply Chain นะครับ โดยส่วนที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของพนักงาน โดยที่ Alibaba ให้ความสำคัญอย่างมากกับพนักงานนะครับ อย่างที่แจ็คหม่าเคยกล่าวไว้ว่า small is powerful small is beautiful ความยั่งยืนนี้ที่บริษัทพยายามสร้างขึ้นมาตลอด เพราะ Alibaba มองเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ให้กับบริษัทนะครับ โดยวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้น Alibaba ก็จะมองพนักงานทุกท่านเป็นอันดับแรกอยู่เสมอนะครับ โดยก็จะยกโดยโดยที่ผมก็จะยกตัวอย่างในช่วงวิกฤตโรคซาร์นะครับ ที่ Alibaba ต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ช่วงนั้นที่จะต้อง manage people นะครับ โดยก็จะปลดพนักงานทุกท่าน แต่ว่าจะเป็นการปลดพนักงานที่มีความจริงใจโดยที่หัว ซี อี โอ จะลงไปพูดคุยเองนะครับ แล้วก็จะมีการมอบเงินก้อนหนึ่งเป็นเงินชดเชยให้กับพนักงานนะครับ แล้วก็ก็จะมีการบอกพนักงานทุกท่านว่าหากบริษัทกลับมาอยู่ในสภาวะปกติหรือว่าดีขึ้นนะครับ ก็จะกลับมาจ้างงานให้กับพนักงานทุกท่านนะครับ โดยหลังจากผ่านวิกฤตช่วงนั้นมาได้ Alibaba ก็จ้างงานพนักงานกลับมาทำงานกับบริษัทตามที่สัญญาไว้นะครับ ในส่วนที่สองครับจะเป็นเรื่องของ Partner เอส เอ็ม อี นะครับ โดย Alibaba ก็มองความยั่งยืนนี้กับ เอส เอ็ม อี ตัวเล็กๆเหมือนกันนะครับ โดยในช่วงวิกฤตเดียวกันก็คือช่วงช่วงวิกฤตโรคซาร์นะครับ Alibaba มองเห็นความสำคัญของ partner ตัวเล็กๆอย่างมากนะครับ เพราะเขามองว่าหากทำให้ เอส เอ็ม อี Partner ตัวเล็กๆเติบโตได้ บริษัทก็จะสามารถเติบโตได้นะครับ โดยก็จะมีการพูดคุยกับ partner นะครับ ช่วงนั้น Alibaba ก็ไม่มีเงินทุนนะครับ ก็เลยต้องขอยื่นข้อเสนอกับ เอส เอ็ม อี ว่าคุณมาเป็น Gold Supplier ให้เราได้ไหม โดยที่ Alibaba ก็ยื่นข้อเสนอไปว่า เราก็จะเปิดแพลตฟอร์มให้พวกคุณมาขายของโดยที่เราจะไม่เก็บค่าธรรมเนียมในช่วงแรกนะครับ โดยช่วงนั้น Alibaba ก็ได้ช่วยให้กับ เอส เอ็ม อี หลายๆท่านได้ผ่านพ้นวิกฤตนั้นมาได้โดย โดยที่ ทุกธุรกิจก็เติบโตพร้อมกับอาลีบาบานะครับ และก็จะไปฟังในส่วนที่ สาม และ สี่ นะครับ ขอบคุณครับ
ก็อย่างแรกก็คือ growth mindset ครับที่จะพูดถึงครับ อย่างแรกก็คืออาลีบาบาเลือกคนรุ่นใหม่ในในการทำงานครับ ซึ่งเป็นการที่จะต้องโตต่อไปเรื่อยๆครับ ในธุรกิจนะครับ ส่วนข้อต่อไปก็คือเอ่อ supply chain ไอ้ supply green supply chain ครับ ก็คือบริษัทเพื่อลดเอ่อคาร์บอนในการผลิตและยังส่งเสริมให้พนักงานประหยัดพลังงานในองค์กรครับ ซึ่งมันเป็นความเขาเรียกว่าอะไรสร้างความยั่งยืนให้กับบริษัทและก็โลกด้วยครับ
สำหรับโจทย์ข้อที่ เจ็ด วิธีคิดสำหรับ New Model ของบริษัทคืออะไร ในการก้าวสู่อนาคตคะ
โอเคครับ วิธีคิดของเขาก็คือการก้าวไปสู่ในอนาคตในมุมมองใหม่ๆ โดยเขาเลือกแบบนี้ครับ วิธีแรกเขาเลือกที่จะใช้คน gen ใหม่ๆ ในการเข้ามาทำงานใหม่ๆครับ เพื่อจะได้หลุดกรอบเดิมๆ และมีแนวคิดใหม่ๆ เข้าในองค์กรนะครับ อย่างที่สองเนี่ยเขามองว่าเขาจะสร้างระบบนิเวศขึ้น คือทำตัวเองเป็นแพลตฟอร์มแบบครบวงจร สร้างระบบนิเวศยังไงครับหนึ่งพัฒนาพวกร้านค้าปลีกขึ้นมามี service ในการ support พวกร้านค้าปลีกหรือการจ่ายเงินแบบออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเถาเป่า Tmall เพื่อให้สามารถเข้าถึงผู้คนจำนวนมากได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าพันธกิจของ Alibaba เนี่ยก็คือการทำให้ทุกคนสามารถทำธุรกิจได้อย่างสะดวกสบายนะครับ จากทุกหนแห่งทั่วทุกมุมโลก เมื่อในเฟสถัดมาเมื่อเขามีผู้คนที่ใช้จำนวนมากแล้ว มีข้อมูลที่มากพอแล้วนะครับ เขาก็เริ่มให้บริการที่เรียกว่าเป็น computing cloud computing นะครับก็คือเช่า cloud สามารถใช้ resource ทรัพยากรของทางอาลีบาบาได้ และนอกจากนั้นเมื่อเขามีข้อมูลที่เยอะอยู่ในมือครับ เขาใช้พวก เอ ไอ นะครับมาช่วยในการส่งเสริมการขายช่วยให้กับลูกค้าของเขาได้อีกทำให้การขายนั้นดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ตอบโจทย์กับผู้ซื้อและผู้ขายได้มากขึ้นด้วยครับ